สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้เราก็มีเรื่องราวของคู่รักคนดังมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าหลังจบงานฉลองปีใหม่ของโพลีพลัสที่นนกุลก็ไปร่วมงานด้วย ที่มีทั้งน้องปีใหม่กับแม่แอฟ ถ่ายรูปร่วมเฟรมกันอย่างน่ารัก ล่าสุดหนุ่มนนกุลก็ได้เผยคลิปไปเที่ยวญี่ปุ่นกับครอบครัว แต่งานนี้แอฟทักษอรไม่ได้ไปด้วย แต่ที่ทำเอาชาวโซเชียลสะดุดตา ก็คือทางด้านหนุ่มนนกุล ได้เอาเสื้อตัวที่ใส่ไปงานกินเลี้ยงปีใหม่กับแม่แอฟมาด้วย ทำเอาชาวโซเชียลต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ถึงตัวห่างไกลแต่หัวใจ กลิ่นอายเสื้อด้วย แห่งความรักอบกอดกันไว้เสมอตลอดไปครับ เสื้อตัวนี้สำคัญยังไงนะเอาไปญี่ปุ่นด้วย